BaNANA Top สิบ คลิปนี้ขอแนะนำ ห้า เก้าอี้เกมมิ่งราคาถูกงบ ห้าพัน บาท ราคาและโปรโมชั่นในคลิปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เนื่องด้วยตอนนี้เนี่ยนะครับกระแสการเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยกำลังมาแรงแบบไม่มีตกเลยเลยครับเกมเมอร์หลายต่อหลายคนเนี่ยนะครับที่ชื่นชอบการเล่นเกมเนี่ยก็กระโดดเข้าไปเป็นสตรีมเมอร์กันเยอะเลย และการเป็นสตรีมเมอร์ที่ดีนะครับนอกจากจะมีคอมพิวเตอร์แรงๆไว้เล่นเกมแล้วเนี่ยอุปกรณ์อีกอย่างที่จะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเก้าอี้เกมมิ่งดีๆ เพื่อให้เราเนี่ยได้นั่งเล่นเกมและสตรีมเกมได้ยาวๆ ไม่รู้สึกเมื่อยล้าแถมเวลาออกหน้ากล้องเนี่ยก็จะได้ feel เกมเมอร์ตัวจริงอีกด้วยเท่สุดๆ และใครที่กำลังมองหาเก้าอี้เกมมิ่งราคาดีๆ ถูกๆ งบเบาๆ ก็เข้ามาดูถูกคลิปแล้วล่ะครับ เพราะทีมงาน BaNANA Top สิบ มีมาแนะนำกันถึง ห้า รุ่น ซึ่งแต่ละรุ่นบอกเลยว่านั่งสบายๆ มากๆ แต่จะมีรุ่นไหนกันบ้างนั้น ไปดูกันเลย NEOLUTION Gaming Chair SELENA เริ่มกันที่แบรนด์แรกครับ กับแบรนด์ gaming gear สัญชาติไทยที่เกมเมอร์หลายคนเนี่ยต้องรู้จักกับ NEOLUTION ที่มีเก้าอี้เกมมิ่งดีๆ ราคาเบาๆเพียบ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือซีรีส์เก้าอี้เกมมิ่งแห่งทวยเทพตำนานกรีกอย่าง Aquarius Helios Valhalla และ Selena ตัวเก้าอี้ดีไซน์เหมาะสมกับคนที่ใหญ่เพราะเบาะนั่งและที่พิงหลังมีขนาดใหญ่ ตัวที่พิงมีความสูง แปดสิบเอ็ด เซนติเมตรโอบรับรอบตัวได้อย่างดีเลย ตัวหนังใช้หนัง พี ยู คุณภาพดีทั้งคู่ ตัวเก้าอี้ยังมีโช้คที่สามารถปรับระดับความสูงได้ตั้งแต่ สี่สิบแปด ถึง ห้าสิบสาม เซนติเมตร ตัวเฟรมล้อทำจากโลหะแข็งแรง สามารถรองรับน้ำหนักได้สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัม ที่วางแขนปรับได้แบบ ทู ดี คือปรับสูงต่ำและแนวขวางได้ถึง สาม ระดับทำให้สามารถวางแขนเล่นเกมได้ทุกท่วงท่าส่วนใครที่เล่นเกมแล้วเกิดอยากพักสายตาเถอะนะคนดี เก้าอี้ตัวนี้ก็สามารถปรับเอนนอนตามหลัก Ergonomics ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และยังมาพร้อมกับหมอนรองหัวและหมอนรองหลังอีกด้วย และที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ ทาง NEOLUTION เนี่ยรับประกัน สอง ปีเลยทีเดียว เก้าอี้เกมมิ่งซีรีส์นี้นะครับถือว่าตอบโจทย์สำหรับเกมเมอร์ที่อยากได้เก้าอี้ตัวใหญ่ๆ รองรับคนนั่งที่หลากหลายสรีระ มีสเปคการใช้งานที่ครบเครื่องที่สำคัญเนี่ยราคาถูกมาก NEOLUTION Gaming Chair SELENA ราคา สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท Predator Gaming Chair แอล เค แปดหนึ่งศูนย์สาม มาที่เก้าอี้เกมมิ่งตัวที่ สอง ตัวนี้นะครับ มาจากแบรนด์ gaming gear ชื่อดังระดับโลกอย่าง Predator เลยทีเดียวแหละครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าแบรนด์นี้เนี่ยก็จะมีเก้าอี้ราคาถูกมาให้เกมเมอร์ได้ใช้เหมือนกันกับ Predator แอล เค แปดหนึ่งศูนย์สาม ตัวเก้าอี้นะครับถึงแม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นเก้าอี้เกมมิ่งแต่ด้วยดีไซน์ต้องบอกเลยว่าสามารถใช้งานได้หลากหลายจริงๆ จะเป็นเก้าอี้ออฟฟิศทั่วไปก็ได้ หรือจะเป็นเก้าอี้เอาไว้นั่งเล่นเกมก็ดี เพราะดีไซน์เนี่ยไม่ได้ออกแบบเป็นเกมมิ่งจ๋าจนเกินไป ตัววัสดุนะครับใช้หนัง พี ยู เกรดพรีเมียมสีน้ำเงินตัดกับสีดำดูหรูหราหมาเห่ามากๆ แต่ก็ทนทานทำความสะอาดง่าย ตัวเฟรมล้อนะครับที่รองแขนเนี่ยทำจากวัสดุไนลอนที่มีความยืดหยุ่นไม่แตกง่าย ตัวโช้คก็ทำได้ดี สามารถรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง หนึ่ง ร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม แต่ถึงแม้จะรองรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ แต่ก็แอบไม่เหมาะกับเกมเมอร์ที่มีขนาดตัวที่ใหญ่ ถามว่ามันนั่งได้ไหม ก็นั่งได้แหละครับ แต่ก็ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนคนตัวเล็กๆ นั่งที่มีความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรและที่สำคัญในเก้าอี้ตัวนี้ไม่สามารถปรับเอนนอนได้นะครับ Predator แอล เค แปดหนึ่งศูนย์สาม เหมาะกับเกมเมอร์ไซส์มินิที่อยากจะได้เก้าอี้เกมมิ่งราคาเบาๆ แต่ได้แบรนด์เกมมิ่งแบรนด์ดังอย่าง Predator ที่ออกแบบแบบไม่ได้เกมมิ่งจ๋า เอาไว้นั่งทำงานที่ออฟฟิศหรือเอาไว้นั่งเล่นเกมก็จัดไปได้เลย Predator Gaming Chair แอล เค แปดหนึ่งศูนย์สาม ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Thunder เอ็กซ์ สาม Gaming Chair ที จี ซี สิบสอง เก้าอี้เกมมิ่งราคาเบาๆตัวต่อมาครับ ยังคงอยู่กับแบรนด์อินเตอร์ที่วนเวียนอยู่ในวงการ e-sport กับ Thunder เอ็กซ์ สาม ที่ก็ไม่น่าเชื่ออีกเหมือนกันครับว่าจะมีเก้าอี้เกมมิ่งราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท ให้เกมเมอร์ได้เลือกใช้กับรุ่น ที จี ซี สิบสอง ตัวเก้าอี้ดีไซน์เกมมิ่งสุดพลัง ดีไซน์สไตล์เบาะรถแข่งสีแดงตัดดำ หุ้มด้วยหนังลาย diamond ให้ความสบายแม้ต้องนั่งเล่นเกมเป็นระยะเวลานาน ตัวเบาะเองนะครับก็ออกแบบให้มีความยาว ห้าสิบเซนติเมตรยาวกว่าเบาะของแบรนด์อื่นๆ อย่างเห็นได้ชัดเลยแหละครับ เมื่อนั่งลงไปแล้วเนี่ยขาของคนนั่งเนี่ยจะถูกเก้าอี้รับน้ำหนักเอาไว้ทั้งหมดนั่นเอง มาพร้อมกับหมอนรองหัวและหมอนรองหลังทำให้นั่งสบายขึ้นไปอีกสำหรับที่วางแขนนะครับก็สามารถปรับระดับความสูงแบบ ทู ดี ได้ตามต้องการเลย ตัวเบาะพิงนะครับสามารถปรับระดับเอนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จะนั่งหรือจะนอนเล่นเกมก็ได้เลยครับ ด้านตัวโช้คก็แข็งแรงนะครับ ตัวโช้คระดับ Class โฟร์ สามารถรองรับน้ำหนักได้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียว และสามารถปรับระดับความสูงได้ตั้งแต่ ห้าสิบถึงห้าสิบแปด เซนติเมตรดังนั้นเนี่ยเก้าอี้ตัวนี้จึงเหมาะกับเกมเมอร์ที่มีช่วงขายาวและความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรครับ นอกจากจะนั่งสบายแล้วนะครับ ตัว Thunder เอ็กซ์ สาม ที จี ซี สิบสอง ยังมีฟังก์ชัน Locking ที่สามารถล็อกท่าทางการนั่งแบบเอียง โดยที่เท้าไม่ติดพื้นทำให้สามารถนั่งวางขาได้อย่างสบายใจ โดยที่เก้าอี้เนี่ยไม่โยกเยกและไม่พังง่ายๆ อีกด้วย เกมเมอร์คนไหนมองหาเก้าอี้แบรนด์ท็อปๆนั่งสบายๆ ราคาเบาๆ ดีไซน์แจ่มๆ เหมาะสำหรับเกมเมอร์ที่ขายาวและมีความสูงก็จัดรุ่นนี้ไปได้เลย Thunder เอ็กซ์ สาม Gaming Chair ที จี ซี สิบสอง ราคา สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท SIGNO Gaming Chair Barock จี ซี สองศูนย์สอง บี ดับเบิลยู กลับมาอยู่กันที่แบรนด์ไทยกันบ้างนะครับ กับแบรนด์ที่เกมเมอร์เนี่ยชอบของถูกและดี ต้องรู้จักกับ SIGNO ที่ส่งเก้าอี้เกมมิ่งราคาเบาๆ อย่าง Barock จี ซี สองศูนย์สอง บี ดับเบิลยู เข้าประกวด เก้าอี้เกมมิ่งรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นเก้าอี้เกมมิ่งอีกรุ่นที่ราคาถูก แต่มีความทนทานอย่างมาก ตัวเบาะและหมอนเนี่ยใช้วัสดุเป็นหนัง พี ยู เกรดดีทั้งหมด ตัวเก้าอี้ดีไซน์ตามหลัก ergonomic ตัวที่พิงหลังเนี่ยนะครับมีขนาดใหญ่ มีความกว้างสูงสุดที่ ห้าสิบแปดเซนติเมตรโอบรับตัวคนนั่งได้เต็มที่ และยังมีความสูงถึง เก้ สิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตร สามารถปรับเอนนอนได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ส่วนที่รองแขนนั้นก็สามารถปรับแบบ ทู ดี ได้ เจ็ด ระดับเพื่อความเหมาะสมกับท่าทางที่เรานั่งครับทำให้นั่งสบาย ไม่รู้สึกเมื่อยล้าจากการนั่งเล่นเกมนานๆ ตัวเฟรมล้อนะครับวัสดุใช้เป็นไนลอนที่รับน้ำหนักได้ดี ยืดหยุ่น ไม่หักง่าย ตัวโช้คเป็นโช้คแบบคลาสโฟสามารถปรับระดับความสูงได้ เก้า เซนติเมตรและรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียว SIGNO Barock จี ซี สองศูนย์สอง บี ดับเบิลยู ถือว่าเป็นเก้าอี้แบรนด์ไทยที่คุณภาพระดับโลกอีกตัว ที่เหมาะกับเกมเมอร์ที่ต้องการของถูกและดี จัดเถอะครับ บอกได้เลยว่าคุ้ม SIGNO Gaming Chair Barock จี ซี สองศูนย์สอง บี ดับเบิลยู ราคา สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท FANTECH Gaming Chair จี ซี หนึ่งแปดหนึ่ง Alpha เก้าอี้เกมมิ่งตัวสุดท้ายนะครับของ list นี้ ถ้าพูดถึงเรื่อง gaming gear ที่ถูกและคุ้มค่าเนี่ย จะไม่มีแบรนด์นี้คงไม่ได้กับ FANTECH ที่มีเก้าอี้เกมมิ่งอย่าง จี ซี หนึ่งแปดหนึ่ง Alpha ที่ใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยเลยครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวที่ราคาแพงที่สุดใน list แต่ก็ถือว่าคุ้มค่ากับเงินที่เราต้องเสียไปครับ ตัวเก้าอี้เนี่ยใช้หนัง พี ยู อย่างดีที่ดูแลทำความสะอาดได้ง่าย ทนทานกันรอยขีดข่วน ใช้งานได้นานหลายปี แบบไม่มีสึกตัวเบาะเนี่ยมีความใหญ่ออกแบบเข้ากับสรีระเกมเมอร์ตั้งแต่ไซส์ปกติไปจนถึงไซส์ใหญ่ มาพร้อมกับหมอนรองหัวและหมอนรองหลังอย่างละใบทำให้นั่งได้นานไม่เมื่อย หรือหากใครที่จะพักผ่อนตัวเก้าอี้ตัวนี้นะครับก็สามารถปรับเอนนอนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยทีเดียว เฟรมล้อใช้โลหะแข็งแรงที่มีความเบาและความกว้าง สามารถนั่งเล่นเกมได้โดยไม่ต้องกลัวเก้าอี้พลิกหรือหักโช้คเป็นโช้คที่สามารถปรับระดับความสูงได้ มีความแข็งแรง สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม และที่สำคัญทาง FANTECH ยังรับประกันโช้คให้ถึง สอง ปีเลยทีเดียว จี ซี หนึ่งแปดหนึ่ง Alpha ถือว่าเป็นเก้าอี้ที่คุ้มค่าอีกตัว คุณภาพไม่แพ้เก้าอี้แบรนด์ดังๆ ตัวหลักหมื่นๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าจัดไปเถอะครับ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีก FANTECH Gaming Chair จี ซี หนึ่งแปดหนึ่ง Alpha ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับเก้าอี้เกมมิ่งราคาถูกๆ ที่ทาง BaNANA Top สิบ เนี่ยนำมาแนะนำกัน น่าจะถูกอกถูกใจเกมเมอร์กันบ้างแหละครับ ซึ่งถ้าใครถูกใจตัวไหนอยากได้เป็นเจ้าของนะครับ ไว้ไปปลุกความเป็นเกมมิ่งในตัวเราก็ไปจัดกันได้เลยที่หน้าร้าน BaNANA BaNANA Equip ทุกสาขา หรือจะช็อปออนไลน์กันก็ได้ รอเล่นเกมที่บ้านแบบสบายๆ คลิกไปเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช รับรองคลิกปุ๊บ ส่งปั๊บอย่างแน่นอน และก่อนจะจากกันไปเนี่ยนะครับ ขอถามเพื่อนๆกันหน่อยดีกว่าว่าอยากให้ BaNANA ของเราเนี่ยทำคลิปแนะนำสินค้าอะไรกันอีก สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ใต้คลิป ส่วน BaNANA Top สิบ คลิปนี้นะครับ ผมโดนัทหมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ